สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบรรณาการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ถ้าเราดูสถานการณ์นะครับการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหลายส่วนนะครับก็ยังมีความพลิกผันมีความผันผวนสูงนะและราคาทองคำนะก็ดูเหมือนจะแสดงออกเช่นนั้นเหมือนกันนะครับจากเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะราคาทองคำมีทิศทางขึ้นนะครับจากประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์ ก็ค่อยไต่ขึ้นไปนะจนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาก็ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่เมื่อวานก็ดูเหมือนว่าจะตกกลับลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นิดๆนะ แล้วก็แกว่งอยู่แถวๆนี้นะคราวนี้เราจะมาดูว่าทิศทางมันจะไปยังไงต่อนะแต่ว่าดูเหมือนว่ามันกำลังจะมาสร้างฐานใหม่ นะมาสร้างฐานใหม่อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ คือถ้าเราติดตามนะครับเรื่องของราคาทองคำมาเป็นระยะระยะนะที่ผมรายงานนะได้ทำคลิปออกมา มันจะมีการแกว่งนะสักระยะหนึ่งแล้วมันจะมีการปรับตั้งฐาน นะถ้าใครจำได้นะครับนะลองย้อนกลับไปดูข้อมูลเก่าๆตั้งแต่บางทีมันปรับตั้งฐานประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะแกว่งไปแกว่งมาอยู่สักระยะหนึ่งอาจจะเป็นเดือนนะครับแล้วก็ขยับสูงขึ้นนะมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็แกว่งอยู่พักหนึ่งนะเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่ามันพักฐานนะหรือว่ามันกำลังปรับตัวอยู่นะอย่างเช่นให้คนที่เคยซื้อมาเก่าๆเนี่ยขายออกไปก่อนนะเพราะว่าทำกำไรนะแล้วก็เขามาตั้งฐานใหม่ แล้วก็ไต่ขึ้นมาอีกนะครับรอบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่านะมันจะมาตั้งฐานอยู่แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะ แล้วก็คงแกว่งอย่างนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ทราบนานเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นหลายอาทิตย์หรือเป็นเดือน และบางทีก็จะตกกลับล่วงไปนะต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์อีกนะกลับอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะดอลลาร์ต่อออนซ์ก็เป็นไปได้นะ เพราะนั้นเวลาใครที่จะซื้อในระยะสั้นพวกเก็งกำไรเนี่ยถึงต้องศึกษาเกี่ยวกับประวัติมันเยอะๆนะเพราะว่าไม่ใช่ว่ามันตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย อย่างนี้ตลอดนะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสจะทะลุขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในปี สองห้าหกสาม ไหมนะก็ลองพิจารณาดูกันนะครับเพราะว่ามันยังมีเวลาอีกหลายเดือนนะปัจจุบันนี่เพิ่งจากกรกฎาคม ถ้าเราดูแนวโน้มนะครับนะมาตั้งแต่เอ่อ เขาเรียกว่า หลายเดือนนะครับนะหลายเดือนที่ผ่านมานะเราลองดูสิครับ นะว่ามันมีลักษณะนะทิศทางขาขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งดูเหมือนว่ายังมีทิศทางขาขึ้น ยังมีโมเมนตัมนะครับแรงเหวี่ยงขาขึ้น นะฮะนะว่ามันจะขึ้นไปอีกจะขึ้นไปต่อแต่ไม่ทราบนานเท่าไหร่นะอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง หรือบางทีเร็วกว่านั้นก็เป็นไปได้นะผมนึกบอกว่าเวลา ให้ใครเนี่ยนะครับลงทุนเนี่ยมองเทรนด์ดีกว่านะถ้ามองระยะสั้นเนี่ยบางทีมันมีการเก็งกำไรมีเทคนิคนะถ้าท่านเป็นนักค้าเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยท่านก็ต้องไปศึกษาเรื่องเทคนิคเหล่านี้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดท่านมองเทรนด์นะครับระยะยาวใช่ไหมฮะถ้าลองมองย้อนดูนะครับ อ่าอันนี้มันจะมีการพักเป็นระยะระยะนะตั้งฐานนะเคยตั้งฐานอยู่ประมาณสักพัน เจ็ดร้อยนะครับ พันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะดอลลาร์ต่อออน ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ ถ้าเราดูนะครับใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณสัก พฤษภาคมมีนาพฤษภาคมมิถุนายนนะก่อนที่จะ เพิ่มสูงขึ้นนะครับในช่วงประมาณสัก ปลายปลายมิถุนายนแล้วไต่ขึ้นมานะ วันช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อมันทะลุมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนก็มีโอกาสที่จะแกว่งอยู่พักหนึ่งนะเพราะจะมีคนที่เก็งกำไร แล้วก็ขายของเก่านะที่เคยติดดอยนะฮะ แล้วก็ทำการปรับฐานอยู่พักหนึ่ง นะ แต่ว่าในอนาคตนะครับมันยังมีเวลาหลายเดือนนะมันก็เชื่อว่าปีสองห้าหกสามมีโอกาสนะครับที่มันจะทะลุนะไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออน ซึ่งอันนั้นมันจะเป็น new high ป่ะนะมีโอกาสที่เกิด new high คือปัจจุบันนี้ราคาทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนนะฮะไปที่สูงสุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะดอลลาร์ต่อออนนะถ้าผมจำไม่ผิด สูงสุดในรอบเก้าปี นะฮะแต่ยังไม่สูงที่สุดนะของประวัติราคาทองคำแต่สูงที่สุดในรอบเก้าปี แต่ว่าปีนี้สองห้าหกสามมีสิทธิ์ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนไหมอันนั้นจะทำเป็น new high นะครับสถิติสูงรอบใหม่ นะครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะมีโอกาสนะครับที่ นะมันจะทะลุไปอีกนะถึง สองพัน นะหรือว่า สามพัน ดอลลาร์ต่อออนในอีกสิบแปดเดือนข้างหน้านั่นก็คือปีหน้านะครับก่อนสิ้นปีสองห้าหกสี่ ตามนักคาดการณ์ในสหรัฐนะครับหัวหน้าส่วนนะครับวิจัยเรื่องของอนุพันธ์นะสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็หลักทรัพย์นะของ Bank of America นะครับหรือ โบฟา นะ คราวนี้เนี่ยถ้าเราดูจากข้อมูลนะครับนะถ้าระบบเสีย สมดุลนะครับที่ผมคาดการณ์ระหว่างปีหกสามถึงหกห้าเนี่ย มันจะมีอาการแกว่งนะครับเห็นราคาทองคำในช่วงประมาณปลายกุมภาพันธ์นะถึงประมาณเมษายนของปีนี้นะครับสองห้าหกสามนะครับ การแกว่งของมันเนี่ยนะ เป็นสัปดาห์เนี่ยจะขึ้นลงกันเป็นร้อยถึงร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อออนนะเราดูในช่วงในกราฟนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะส่งสัญญาณการสูญเสียเสถียรภาพนะครับทางด้าน ตลาดนะครับทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นราคาทองคำนะแกว่งขึ้นลงนะวันละ ห้าสิบ ถึงร้อยดอลลาร์ต่อออนได้เหมือนกันนะในอนาคตนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปอันนี้เป็นเพียงมุมมองการคาดการณ์จากผม ซึ่งก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าผมดูเทรนในระยะยาวนะผมมองเทรนของราคาทองคำเนี่ย มันเกาะติดกับพื้นฐานนะครับทางเศรษฐกิจ นะ ซึ่งต่างจากไอ้ตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับตอนนี้มัน decoupling นะออกจากพื้นฐานนะทางเศรษฐกิจคือตัวเลขพื้นฐานทางเศรษฐกิจเนี่ย จี ดี พี โลกติดลบอะไรกันเยอะแยะไปหมด นะครับแต่ว่าตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันขึ้นนะที่มันขึ้นเพราะว่ามันได้เงินนะครับ คิว อี ไม่อั้น ได้รับการพยุงนะช่วยเหลือจากธนาคารกลางนั่นเองนะครับแต่ทองคำเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะฮะมองทองคำมันจะไม่มองที่พื้นฐาน แล้วก็มองที่ว่ามันเป็นหลุมหลบภัย เวลาคนมีภัยมานะ long term ระยะยาวเนี่ยนะเขาจะไปที่หลุมหลบภัย เพราะฉะนั้น ขณะนี้นะราคาทองคำอยู่ที่ระดับสูงสุดในรอบ เก้า ปี แต่ยังไม่ใช่สูงสุดรอบใหม่ ยังไม่ใช่ new high นะถ้าทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ไปถึง สองพัน ดอลลาร์ต่อออน อันนี้เป็น new high นะครับ ถามว่ามีโอกาสเกิดไหมครับในปี สองห้าหกสาม น่าลุ้นฮะ มันมีโมเมนตัมของมันอยู่ แต่ ถ้ายังมี unlimited คิว อี นะครับ ยังมีการพิมพ์เงินเข้ามาอุ้มตลาดทุนตลาดหุ้นอยู่ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ จากประวัติที่เราเคยเห็นมา ในอิทธิพลของ คิว อี สาม เราก็จะมองเห็นว่าราคาทองคำก็จะแกว่งไซด์เวย์ได้นะครับ จนกว่า นะจนกว่าจะเสียเสถียรภาพ หรือความน่าเชื่อถือนะหรือว่าเกิด market crash market collapse economic crash economic collapse นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ยังไงผมก็มองว่านะถ้าเกิดใครจะถือนะให้ถือระยะยาว หนึ่งถึงสอง ปี อย่างถ้าเกิดจะซื้อตอนนี้เนี่ยมองข้ามไปนะถึงปี หกสาม นะครับ ถ้าไปซื้อมาขายเก็งกำไรท่านต้องรับผิดชอบของท่านเองนะ เพราะผมแนะนำให้ซื้อเป็น insurance นะครับนะในการปกป้องตนเองนะในการ เวลามันเกิดความผันผวนนะทางเศรษฐกิจการเงินนะครับ ซึ่งทองคำมันจะสะท้อนจากปัจจัยพื้นฐาน มันจะต่างจากตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ ตรงนั้นถ้ามันมี liquidity เงินเข้ามามันก็จะนะเสริมให้มันสูงขึ้นได้นะครับ จึงโปรดฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับในการลงทุนนะครับ ฟังหูไว้หูนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับ ในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อน แล้วค่อยเชื่อแล้วลงมือตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ